ขึ้นไปไหนดูดิ ยิ้มหน่อยสิครับยิ้มหวานยิ้มทำไงเอ้ยดูไม่ได้เลยยิ้มหวานทำไงเอาจะไปไหนเอาลองดิ เอาจะไปไหนลูก หันหน้ามาดินะ ยิ้มหวานทำไงยิ้มหวานทำไงอ่ะ เอาจะไปไหนอ่ะจะไปไหนดูดินะ เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงอืม อืม น้ำวัดดีจ้าให้ไหนก็ลูกทำไงอ่ะวัดดีจ้าทำไง วัดดีจ้าทำไง วัดดีจ้า
จ้าสวยๆดิ
จ้าสวยแล้ววัดดีจ้าทำไงเถอะ
ทีละจ้าสวยๆกว่าจ้าพูด
เอาวัดดีจ้าแล้ววัดดีจ้าลูกเดี๋ยววัดดีจ้าก่อนดิ วันนี้ เอาวัดดีจ้าก่อนลูกเอาวัดดีจ้าก่อน ไหนวัดดีจ้าก่อน ไหนวัดดีจ้าทำไง ให้เด็กกับวัดดีจ้า ยืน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  จะทำอะไรเอาไหนยิ้มอะไรเลย น้ำตาน้ำตาทำไมไม่ไหลอ่ะน้ำตาทำไมไม่ไหลหันหน้าไปสิโอ้โหหน้าใครเต็มหน้าใครเต็มเนี่ยอืมอืมยิ้มหวานยิ้มหวานจ้า
ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย
มาแล้วจ้าทำไงนะ
เน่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  รู้สึกว่าจะขออีตุก
ทำไงหันก้นลงไง เอาทิ้งลง ทิ้งลง เอาลงไงเอาลงลง
เอาข้างล่างข้างล่างลงลูกข้างล่างลง นี่ข้างล่างลง
<coughs> นี่นะเมื่อกี้เนี่ย จ้าโอ้ยไม่ทำเลย เห็นน้ำอิงอยู่ไหน น้ำอิงอยู่ไหน ไหน เนี่ยเหรอโอ้ตัวเล็กจังน้ำอิงตัวยันตัวใหญ่จัง โอ้น้ำอิงตัวนี้ น้ำอิงอยู่นี้น้ำอิงอยู่นี้ สวัสดีจ้าให้ไหนสวัสดีจ้าโอ้จับนี่เลย จับนี่เลย <laughs> กลัวไหมไม่กลัวหรอก ไปทำหนูไปทำล้มทำไมอ่ะ อ๋อจับให้เอาขึ้นเอางี้ขึ้น อืม นี่ก็แตกหมดแล้วเนี่ย เนี่ยตั้งแล้วตั้งแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นเห็นน้ำอิงไหมเนี่ย เห็นน้ำอิงไหมเนี่ย เห็นนี้ไหนดูเหมือนกันไหม หน้าเหมือนกันไหมเนี่ย หน้าเหมือนกันเอา <laughs> เอ๊ ชี้มาสิไหนน้ำอิงเหมือนกันนะ เนี่ยเนี่ยน้ำอิงใช่น้ำอิงไหมเนี่ย จับดูดิ จับดู เออนะ นั่นใช่ไหมนะ ใช่ป่ะ อันนั้นใช่ไหม สวัสดีจ้าเด้อ
สุขกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงสุขกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงสุขกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรง
เดินมานี่มานี่แล้วมาหาปู่แล้ว ฮะ ก็ได้ยังก่อน บ่มีเราไปยัง ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ใครเกิดมาเพราะ
หวานใครอ่ะ
มันน่ะอันยังมาว่าจะอันก็ผู้หันของไผ่นะไม่ง่ายค่ะผู้ดังเนี่ย
ดำของแม่อัด
ของกูบ่
ของแม่อัด
เออ
บ่ได้ใส่หรอก เดินมานี่มานี่แล้วมาหาปู่แล้ว ฮะ ก็ได้ยังก่อน บ่มีเราไปยัง ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ใครเกิดมาเพราะ
หวานใครอ่ะ
มันน่ะอันยังมาว่าจะอันก็ผู้หันของไผ่นะไม่ง่ายค่ะผู้ดังเนี่ย
ดำของแม่อัด
ของกูบ่
ของแม่อัด
เออ
บ่ได้ใส่หรอก
ร้อน
เฮ้ยร้อนร้อนออกมานี่ ออกมานี่
ไปไปให้มันขึ้นใส่พอมันจะขึ้นใส่พอระวังอีเด็ด
โอ้ยมันแดดมันแดดมันร้อนออกมา กลับมามันร้อน เกือบรู้ก็เกือบเกือบรู้ก็ใส่เป็นกันละ
นั่งใส่อยู่พ่อเห็นแต่แล้วใส่ผิดข้าง พ่อก็ใส่ข้างหนึ่งก็ได้นะ ระวังหงายหงาย
ว่าหาที่นั่งเหรอโอ้ยตรงนั้นมันร้อนนะลูกอ่ะไปนั่งทำไมตรงนั้นน่ะ ฮะ ยิ้มหวานดูสิยิ้มหวานที่ทำไงเนี่ย
ยิ้มหวานเลย
อ้าวอ้าวอะไรอ่ะ จะมาไหนมาทำอะไร จะจะมาทำจะมาทำอะไรอ่ะเดินมา เดินมาลูก ไหนใส่ไงใส่รองเท้าใส่เลย ใส่ไงเนี่ย โอ้ยมันร้อนตีนอย่าออกไปร้อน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 กลับมากลับมา โอ้ยวิ่ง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 ใส่รองเท้าสิ ใส่รองเท้าทำไงเนี่ย เอาเอาใส่ไงเอาใส่ไงใส่ดิ ใส่ดิเอาใส่ดิใส่รองเท้าดิใส่ไงใส่เป็นไหมเนี่ย เออใส่ใส่อีกข้างหนึ่งใส่ยังไง ใส่ยังไงอ่ะใส่ยังไงเอา
ใครว่ากินลูกชิ้นน่ะ
เอาใส่ไงเนาะเนาะน้ำอิงอ่ะใส่เป็นไหมเนี่ย ไหนใส่ไงโอ้เก่งว่ะ
เอาไม่ต้องมีเอาตังค์
อันนี้
บอก
เอาให้ ให้ไม่อาจว่า เอาใส่เข้าไปดิ เอาเนี้ยเนี้ยใส่นี้มาใส่นี้ ไม่ใส่ไม่ได้แล้วใส่เข้าดิ ใส่ใส่ด้านนี้
ไม่กินอีกกันนะ
มันร้อน
อืมกินได้
เอาได้ลูกเอาได้
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานก่อนเอาสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าสวยๆ
จ้าสวยๆก่อน จ้าสวยๆ จ้าสวยๆยิ้มหวานไหมล่ะ -NamInkk -NamInkk
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ ทำอะไร เอาไหม ยิงขึ้น ยิงขึ้นใหม่ดิ ล้มไปโน้นล้มไปโน้น ล้มใหม่ดิ อ่ะหนึ่ง สองสามล้มเลย ล้ม อันนี้มาเต้นตามปู่ย่าแล้วเอาลงดิ เดี๋ยวตาม
มาแล้ว
มาแล้ว เต้นตามเขาแล้ว ทำเหมือนเขาแล้วทำเหมือนยัง
บัตตัง บัตตัง ปู ปูเฮ็ดให้ได้ ปู
ฮะ จะตีอะไรอ่ะไหนสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ จบแล้ว
สวัสดีจ้าเด้อ
สุขกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงสุขกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรงสุขกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรง
โอ้อย่าโยนไปทั่วลูกอย่าโยนไปทั่ว
เอา
มันจะตกมันจะตก ขึ้นไปดิ ดึงได้ไหมนะ อ่าทำต้นไม้ล้มดิ
ปูเห็ด ปูเห็ดให้แหละ
เฮ็ดอะไรอะ
เห็ดนี่